สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้เนี่ยครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดบันทึกเนี่ยครับของคลิปวิดีโอใน TikTok นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่มียอดบันทึกน้อยเนี่ยครับและอยากจะเพิ่มยอดบันทึกก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับอ่าขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับอ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับอ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับอ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริง นามสกุล แล้วก็เบอร์โทรนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับอ่ะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้นะครับอ่ะแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลเนี่ยไปยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้บัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับอ่ะสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับอ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับอาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ ไอ จี TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอ่ะในส่วนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้ต้องการจะเพิ่มอ่ายอดบันทึกนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มบันทึกตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับอ่าในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับอ่าผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับอ่าพอเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับอ่าต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดบันทึกนะครับอ่าแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปโดยการกดที่แชร์แล้วก็กด Copy ลิงก์นะครับอ่าแล้วก็มาที่เว็บไซต์แล้วก็นำลิงก์คลิปวิดีโอมาวางนะครับอ่าในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดบันทึกไปเท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่ หนึ่งพัน นะครับอ่ะพอเราใส่กันไปเรียบร้อยเนี่ยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยเนี่ยคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับอ่ะพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่ะในหน้านี้เนี่ยก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตัวตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของอ่าคลิปวิดีโอนี้ครับที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยนะครับว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องเนี่ยครับยอดวิว อ่าเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องเนี่ยยอดบันทึกจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับอ่าในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับเลยไม่เคยเติมเงินกันเลยแกคุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกนะครับหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้สามารถเติมได้ทุกธนาคารเนี่ยแล้วก็เติมขั้นต่ำที่หนึ่งบาทเองนะครับ อ่ะต่อมาช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางชิวเพย์เนี่ยก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับ ช่องทางที่สี่จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ อ่ะและช่องทางที่ห้าก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ ช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง Binance นะครับ อาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะทดลองใช้งานฟรีกันก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็ให้กดมาที่เมนูรับของขวัญได้เลยนะครับ เขาจะมีของขวัญให้เรารับฟรีนะครับจะเป็นของ TikTok นะครับจะมีเป็นยอดวิวนะครับยอดไลค์แล้วก็ยอดติดตามนะครับอ่าคุณผู้ชมก็แค่นำลิงก์ของตัวเองมาใส่ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ใส่จำนวนลงไปนะครับแล้วก็กดรับของขวัญได้เลยนะครับอ่าก็รับได้กันฟรีๆนะครับทุกๆหกชั่วโมงนะครับก็สามารถเข้ามาทดลองใช้งานกันได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวก็จะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อ่ะตัวยอดบันทึกนะครับอยู่ที่สามครั้งเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดบันทึกเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวยอดบันทึกของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง หนึ่งพันสิบแปด ครั้งกันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมียอดขึ้นเกิดมาบ้างนิดหน่อยนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมเราด้วยนะครับ อ่าต่อมาเนี่ยพอยอดขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่าก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นด้วยเนี่ยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ เอาละหากว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วก็ติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ อาก็ให้กดมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยเขาจะมีเอาเลือกติดต่อมีสองช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทาง LINE นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อกันได้นะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะเขาสามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ